ให้พอจับไข่ก่อนดี เอาไอ้เข้มก่อนดีว่าพอพอจับพี่คุณไปแล้ว
Run.
ไปไหน <laughs> แหละว่าแหละว่าไปไหน อ่าตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกัน อ่าคุณสวัสดีครับ โอเคสวัสดีค่ะอ่าคลิปต่อเนื่องอีกแล้ว นี่เดี๋ยวเรากำลังจะไปว่ายน้ำครับแต่เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดที่สระว่ายน้ำเลยนี่ นี่ชูชีพ เดี๋ยวเราลงลิฟต์ก่อนใช่ไหม ลงลิฟต์เราไปได้ต่อ อ่าไปเล่นท่าน้ำเดี๋ยววันนี้พี่คุณจะโชว์ว่ายน้ำดำน้ำกระโดดน้ำตีลังกา จมน้ำ เออเดี๋ยวมาแลกกัน เออเดี๋ยวมาแลกกันว่าจะได้เหลืองไหม โอเคครับไม่เที่ยงดังขอบคุณครับ อ่าเอาครับแลกครับ เด็กมันห้าเหลืองครับเอาเข้มเข้มเข้ม เดี๋ยวตกนะรอก่อน นี่เรามาถึงสระว่ายน้ำแล้วเข้มมาคุณเปลี่ยนชุดแล้วคุณ
มันเปียกกิโลอ่ะ โปอ่ะแม่โปอ่ะไอ้โปไปนะ
เอาคุณไปไหนจมนะ <laughs> จมนะ ไปตรงนั้นจมเลยนะ
เออแกถึง มาดูแล้ว
แน่ว่ายมันอยากหัวเล่นน้ำผือหัวไม่เปียกเลยคุณเลย เล่นน้ำหัวไม่เปียกแต่อยู่บ้านหัวเปียกนี่มันคืออะไร เออ เนี่ยดูดิซ้ำแม่ลูกเล่นหัวไม่เปียกเลยเล่นน้ำอะไรวะฮะ
มาจากตรงโน้น
เดี๋ยวแหละพอที่ปิกุตกน้ำนะครับ เดี๋ยวแหละพอที่ปิกุตตกน้ำนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาแล่พอที่ปิกุตตกน้ำนะครับ เดี๋ยวมาแล่พอที่ปิกุตตกน้ำ ไป ฮะ ไปไหน เดี๋ยวมาแล่พอที่ปิกุตตกน้ำนะครับ เอานับหนึ่งสองสามกระโดดเลยนะหนึ่ง สองสาม ไอ้นั่นเขาเรียกว่ากระโดดอะคุณเขาเรียกว่าหยองอะหน่อยฮะ มาหนาวอย่างนี้เขาเรียกว่าหยอง เข้มหนุ่ยไปเล่นน้ำที่ไหนหนุ่ยก่อวีรกรรมที่นั่นตลอดเลยนะ อ่า เออนั่นแหละ เวลาโดนน้ำต้องปิดปาก ในตีข้าตีข้า อ่าตีข้า ในคุณตีข้าดิตีข้าไงตีข้า ตีข้า นั่นมันเตะ <laughs> เอาแล้ว ตีข้าตีข้า
เพราะว่ามันกำลังเดิน
อ๋อพี่ขุนกำลังเดินพี่ขุนเตะไม่ได้ และตกลง คนดูเข้าได้แล่อะไรมั้งเนี่ยคุณว่ายแต่อยู่ทีเดียวเนี่ย ซาว่ายน้ำทีนี้เขาออกจากกวางดูดิเห็นไหมครับ โอ้ยอุ้ยอุ้ยน้องเขมเดินมาแล้วเอาเดินมาเดินมาอ้าว มากับพี่ขุนดิพี่ขุนยังเอาตัวเองไม่รอดเลยมาดิ ไปคุณไปเล่นสไลเดอร์กับพอไป
ไม่เอา
ให้พอจับไข่ก่อนดี เอาไอ้เขมก่อนดีว่าพอพอจับพี่ขุนไปแล้ว
Run.
ไปไหน <laughs> แหละว่าแหละว่าไปไหน
มานี่มานี่เดี๋ยวโลนเดี๋ยวเขาเปิดไปข้างต่างมา
เคมไปกับพอ เคมไปกับพอ เขม เคมไปกับพอไป เอากินน้ำอีกแล้วกินน้ำอีกแล้ว
เอาขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยไปอ้วนเลย
เคมไปกับพอ แล้วว่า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  ไปเคมไปกับพอเร็ว อย่าให้พอขึ้นไปนะ
มานี่มานี่เร็วมาทางนี้ลูก
มาหมอบตัวเลย
มามา
มาหมอบตัวเลยเร็ว
เข็มเข็มอย่าอย่าลงอย่างนั้นไม่เอา
วิดีโอนี้อาจจะไม่ได้มีที่อื่นเลยนะครับพอพี่ขุนเขาไม่กล้าลงครับเล่นซ้ำๆกันอยู่แค่มุมเนี้ยครับ อ่านี่ครับแรกนะครับพี่ขุนใส่ชูชีพแล้วพี่ขุนกล้าลงแล้ว
ลงให้ แล้วใส่ชูชีพทำไมแล้วเมื่อกี้ก็ไม่เห็นเขาใส่ชูชีพ
ใส่ใส่ชูชีพก็ต้องลงอ่ะ ถ้าพอไม่เอาชูชีพมา
ไม่จะใส่ชูชีพพออุ้มไปเลยนะ เอาเหรอเอาเหรอคืออะไร เอาเราทอดใส่เรา พอไม่ได้บอกไม่ให้ใส่แต่พอบอกใครใส่ชูชีพพออุ้มเลยไง มีใครใส่ชูชีพวะ
ไม่เอา
ไอ้เกมนี่ไง
ไม่เอา
ไอ้เกมใส่ชูชีพ ไอ้เกมใส่ชูชีพ ไอ้เกมใส่ชูชีพพอไอ้เกมไป ไอ้เกมใส่ชูชีพ
เฮ้ยเข็มจะถอดทำไมไม่ต้องถอด
ไอ้เกมใส่ชูชีพ
ไม่ต้องถอดไม่เป็นไรพ่อแม่ไปหรอก
ไอ้เกมใส่ชูชีพไอ้เกมใส่ชูชีพ อ้าวอ่านี่ครับ เออน้องเขมกาลงแล้วนี่ เห็นยัง นี่น้องเขมกานี่พี่ขุนไม่กา ไหนเขมหันหน้ามาหน่อย นี่ เออ เอาขี้มูกไรเขมขี้มูกไร เขม อ้าว ไม่ว่าจะเล่นน้ำแค่ไหนพ่อแม่ก็ยังไม่เปียกนะครับนี่ เขมเขมเขมนึกกดหัวแม่ลงน้ำเลย นึกกดหัวแม่ลงน้ำเลยแล้วแม่จะหมุนมาทางนี้ด้วย เอาเร็ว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 
ตีตีขาดิตีขาตีขา
ดูพอไม่ดู
ก็ลงมาสิ ไปห้าผีคุณมันช่วยไรดามันเอาตัวเองไม่ร้อนเลยดิมันยังไม่กล้าลงเลย แหล่แหล่แหล่ค่าตายน้ำเข้มครับ
ตีขาตีขา ไม่เอาอะไรก็ตีขาอยู่นี่
<laughs> อะไร อะไร น้องไอ้ขี้บ่นดิ เออ เนี่ยกันเด็กเดี๋ยวพอผ้าโดยมาลงแล้วไง
สิบกิโลห้ากิโล
อะไรสิบกิโลห้ากิโล มันไม่ได้ยกน้ำหนักความลึกมันไม่ใช่เป็นกิโล มั่วหนิม เอาคุณตาคุณมั่งไป ใส่ชูชีพแล้วเดี๋ยวแม่พาลง
แม่พาลง
ไม่หนูไม่อยากลงอ่ะหนูอยากลงตรงที่มันเป็น
นี่ไง แม่พาลงซ่านี่เดี๋ยวพอพาแม่ลงซ่านู่น ไม่เอาด้วย
ไปเอาไปเอาเสื้อมาเดี๋ยวแม่พาลง
ที ทีไม่เอาไม่ใช่แล้วนะหน่อยนะโกผมเปียก
เดี๋ยวอย่าลง
โอ้คุณเราคนดูเขาอีแล่อะไรเขาอีแล่พระเอกอะ อะไรวะวันนี้แบ็คแมน ผูกาถูกอย่างนี่เห็นไหมเห็นไหมวิแล่น้องเข้มนี่โอ้ นี่น้องเข้มลอยตัวเองเลยอะ สุดยอดเลยน้องเข้ม โอ้ยทำได้ยังไงวะนั่นนั่นนั่นอะไรอะไรอะไร ไม่มีชูชีพด้วยนี่ เอา นี่ผู้กาแห่งช่องคุณเข้มครับ นุยไปไกลๆอ่ะเดี๋ยวพอนุยจมอ่ะช่วยไม่ทันอ่ะนุยอ่ะ ฮะนุยต้องมาแข่ๆสิคุณ เขาเล่นกันอยู่ตรงนี้นุยไปห่างๆอ่ะเดี๋ยวจมพอวิ่งไม่ทันนะ
Oh no!
นี่เห็นไหมโอ้น้องเข้มสุดยอดน้องเข้มแท็กน้องเข้มแท็ก น้องเข้มแท็ก นี่ เข้มอ่าตอนนี้น้องเข้มเหลืองแล้วครับ แต่เดี๋ยวน้องเข้มจมน้ำเหรอ จมน้ำหรือดำน้ำ เหรอ เออน้องเข้มเลยเหลืองเลยใช่ไหม เออน้องเข้มเก่งอ่ะ นี่ น้องเข้มเล่นน้ำสนุกไหม สนุกป่ะนุ้ย เออสนุกใช่ไหม เออ หัวเปียกเลย นี่พี่คุณยังเล่นอยู่เลยครับ นี่
เฮียจะดิ่งนะ
เห็นไหม อ่าคุณถ่ายงานคลิปมาเล่นน้ำจบแค่นี้นะเล่นเรียบร้อยแล้วอ่าคุณสวัสดีครับ โอเคสวัสดีค่ะอ่า อย่าลืมกดติดตามให้ช่องคุณเข้มเลยนะครับจะได้มีคลิปลงกันเลยๆนะขอบคุณครับ เล่นน้ำเสร็จแล้วนะ อ่าขอบคุณครับ